ชัดเจนแล้วนะครับทุกคนล่าสุดแบมไพรินออกมาประกาศอย่างเป็นทางการกับ พี ดี Miss Grand ระนองนะครับผมว่าสาเหตุการสละตำแหน่งนั่นก็คือเธอตั้งครรภ์ครับและผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่ง Miss Grand ระนองแทนนะครับผมนั่นก็คือคุณกอมแกมนะครับรองอันดับหนึ่งจะขึ้นมาเป็น Miss Grand ระนอง สองพันยี่สิบสี่ ในปีนี้แทนนะครับเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงเราไปดูคลิปกันเลยครับ
ทราบว่าตัวเองมีน้องก็ตัดสินใจได้ถอนตัวออกนะครับ เพื่อที่ว่าไม่ให้อ่ากระทบถึงเวทีประกวดหนึ่งแล้วก็ชื่อเสียงมิสแกรนด์ระนองสองสามแล้วก็ไปอ่ารักษาแบบว่าสุขภาพของเด็กในท้องไว้ครับ
อืมตอนนี้
กี่เดือน
น้องกี่เดือนแล้วคะ
อายุครรภ์
อายุครรภ์
ยังไม่แน่นะครับ
ยังยังยังไม่แน่ใจค่ะ เดี๋ยวต้องแบบว่าไปดูก่อน
อ๋อแสดงว่ายังไม่ได้ตรวจยังไม่ได้
อ่าตรวจว่าท้องครับ
เทสเองแล้วว่าว่าว่า
ครับท้อง
ใช่ค่ะว่าว่าว่ามี
นะตอนที่ทราบว่าตัวเองท้องแล้วต้องมาบอก
กอง
กองอะค่ะตอนนั้นความรู้สึกเป็นยังไงเอ่ยมันมีความกังวลหรือมีความอะไรยังไงบ้างไหมคะ
กลัวอะไรหรือเปล่าที่ว่าจะมาคุยกับ
เอาตัดสินใจอืม
จริงๆตัดสินใจนานนานไหมก็ก็ปรึกษากันกันกันหลังบ้านก่อน
ทางพีดี
แล้วก็มาบอกทางผู้ใหญ่ระนองอะค่ะ
อือฮึ
อืม
ก็สักพักหนึ่งก็แบบไม่ได้หลายวันมากประมาณแบบหนึ่งถึงสองวันประมาณเนี้ยค่ะ เพราะทุกอย่างเราก็ไม่อยากให้แบบว่ามันยืดยาวจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อะไรที่แบบว่าเราเราสามารถ manage ได้เร็วที่สุดเราก็แบบทำให้มันแบบจบให้เร็วที่สุดก็ขอบคุณทุกคนวันนี้ที่มานะคะ มาให้กำลังใจ ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนที่อยู่กับแบมในทุกๆก้าวกับการเป็นนางงาม แล้วก็ขอบคุณพี่เลีย ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่แบบว่าเคียงข้างมาตลอด รู้ว่าวันนี้อาจจะไม่ได้เห็นแบมบนเวทีจริงๆแบมก็ทำใจมานานพอสมควร ขอบคุณแฟนคลับที่ยังรู้สึกว่าอยากจะโอบกอดหนูไม่ว่าจะใน part ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจมากๆวันนี้ก็ขอบคุณพี่นิว ขอบคุณผู้ใหญ่และน้องที่แบบจัดงานขึ้นมาให้แบบคนคนหนึ่งได้มีฝันได้ประกวดต่อ แล้วก็ขอบคุณบอสมากๆเลยนะคะ แบบหลายๆแบบว่าวันที่แบบผ่านมาเราก็แบบได้แบบว่าคุยหลังบ้านกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยแก้ไขปัญหาช่วยกันหาทางออกช่วยกันที่ดีที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็วันนี้อยากจะฝากพี่กอมแกมด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็ปรึกษาหนูได้ตลอด ก็อยู่จะอยู่เคียงข้างระนองแบบนี้ ไม่เคยสวมเลย
สวมสายฝั่งนู้นฝั่งนู้น อ่า นี่คือความยินดี
อยากให้ทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับทางแบมไพลินแล้วก็คุณก่อมแก่มเยอะๆนะครับผมเพราะต่อเชื่อว่าทั้งสองคนต้องการกำลังใจกันมากๆครับทุกคนคิดยังไงคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะ